สวัสดีค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หลายคนอาจได้พบกับ Toxic People หรือบุคคลเป็นพิษ ที่มักจะแสดงพฤติกรรมในเชิงลบต่อคนรอบข้าง จนอาจทำให้เราเกิดความเครียดและวิตกกังวล ในโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียก็เป็นพิษได้เช่นกันค่ะ เพียงแค่เรามีสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตก็สามารถติดต่อกันง่ายขึ้น จนคิดไปว่าเรามีอิสระบนโลกออนไลน์ได้อย่างเต็มที่ จึงมักขาดการไตร่ตรองและไม่ค่อยรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง ทั้งเรื่องของไซเบอร์บูลลี่รวมถึงการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบที่รุนแรง หรือบางรายนะคะ รู้สึกว่าคุณค่าของตัวเองลดลงจนเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นโซเชียลมีเดีย toxic หรือสังคมออนไลน์เป็นพิษ ที่ส่งผลกระทบกับร่างกายของเราได้มากกว่าที่คิดนะคะ เช่น ข้อ 1 ค่ะนำไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้า สาเหตุหลักมาจากอาการป่วยทางใจนะคะ ซึ่งหลายคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเป็นประจำเนี่ยพอต้องการติดตามข่าวสารจากเพื่อนและกระแสสังคม แต่กลับได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นพิษและกระทบจิตใจไปด้วย ข้อ 2 ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ เช่นปวดหัว ปวดตา นิ้วล็อก ซึ่งเป็นอาการที่เกิดจากพฤติกรรมของการใช้งานมือถือที่มากเกินไป ข้อ 3 ค่ะ มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นน้อยลง บางครั้งหงุดหงิดง่าย ไม่มั่นใจในตนเองนะคะ และหากเราเริ่มรู้สึกปวดนิ้ว ปวดข้อมือ ปวดตา รู้สึกเครียดจิตตก อาการเหล่านี้บ่งบอกแล้วนะคะ ว่าเราจำเป็นต้องเอาสารพิษออกจากร่างกายและจิตใจ ด้วยการทำ social detox กันแล้วนะคะ วิธีการทำ social detox นะคะ เช่น ข้อ 1 ค่ะกำหนดวันเวลาการออฟไลน์โซเชียลมีเดียบ้าง ไม่ต้องออนไลน์ตลอดก็ได้ ข้อ 2 ค่ะ ปิดการแจ้งเตือนเพื่อลดความกังวลจากการแจ้งเตือนตลอดเวลา เพิ่มเวลาการพักผ่อนส่วนตัว ข้อ 3 นะคะ หากิจกรรมหรืองานอดิเรกทำ เช่นการออกกำลังกาย ปลูกต้นไม้ ท่องเที่ยวธรรมชาติ ข้อ 4 ค่ะ งดเล่นสมาร์ทโฟนก่อนนอน และสุดท้ายนะคะโซเชียลมีเดียมีทั้งประโยชน์และโทษ เราจำเป็นต้องใช้งานอย่างมีสติ เปิดใจยอมรับทัศนคติและความคิดเห็นที่หลากหลาย รวมถึงรู้ให้เท่าทันโจรออนไลน์ต่างๆ ที่แฝงมาในสังคมออนไลน์ เพื่อให้สุขภาพจิตและร่างกายของเราแข็งแรง และทรัพย์สินปลอดภัยไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้พีชต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ